แอปพลิเคชันตัวแรกของเราชื่อว่า Pandojo นะคะ เป็นแอปพลิเคชันของการสตรีมมิ่งเราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนสามารถที่จะไลฟ์สดได้ทันทีทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะเป็นการชมเฉยๆ หรือการอัปโหลดวิดีโอเพื่อชม หรือจะเป็นการไลฟ์สดสามารถที่จะทำได้เลย เพราะว่าเราตรงนี้นะคะเป็นจุดเด่นของเราเลยก็คือไลฟ์สดทันทีทุกที่ทุกเวลาโดยที่ไม่ต้องติดตั้งซอฟต์แวร์อะไรเพิ่มเติมอีกเลยนะคะ เราเลยมีคำเรียกง่ายๆของเราอย่างนี้นะคะไลฟ์ได้ง่ายดายเพียงปลายนิ้วไลฟ์สดทันทีทุกที่ทุกเวลา นี่คือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมานะคะสำหรับช่วงนี้หลายคนก็ได้ทดสอบมาเป็นเวลาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตั้งแต่ Pandojo Phase 1 Phase 2 ตอนนี้อยู่ในช่วงของ Pandojo Phase ที่ 2 การเตรียมการสู่การสตรีมมิ่ง e-sport นะคะ เราก็จะมีการทดสอบใช้ การทดสอบเป็นสร้างช่องของเราอัปโหลดวิดีโอของเราอะไรต่างๆ นี้อยู่ในช่วงของไตรมาสที่ 2 นะคะ เพื่อเตรียมความพร้อม ไปอีกสู่ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ที่เราอยากตั้งใจนะคะ ที่จะจัด Global Esport Tournament เมื่อไหร่ที่เราไปถึงจุดที่เราจัด Global Esport Tournament ได้ นั่นก็จะมีสิ่งที่เกิดขึ้นมาหลายอย่างมากเลยบริษัทโฆษณาจะมาลง อะไรนะ บริษัทโฆษณามาลงนะคะ แล้วก็รายได้จาก global profit sharing ก็จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราเนี่ยได้เริ่มมีผลกำไรจากทั่วโลกเข้ามานั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้เราอยู่ในเฟสที่ 2 หลายคนนะคะที่ได้คุ้นเคยแล้วก็คือเราเข้าไปปุ๊บเราเจอ landing page ที่โชว์เนื้อหาล่าสุด หรือเนื้อหาที่แบบมีคนนิยมมากที่สุด เราพบประสบการณ์ของการสตรีมที่มันดีแบบดูได้นานๆ หรืออัปโหลดได้อย่างรวดเร็วแบบนี้เป็นต้นนะคะ มีการกำหนดตารางเวลาการสตรีมได้ล่วงหน้า มีการทิปได้ให้ทิปได้โอ้อันนี้ดีมากๆเลย เป็นจุดไฮไลท์หนึ่งเลยนะคะ เพราะว่ามีหลายคนมากๆเลยถามเข้ามาว่า แล้วมันต่างยังไงกับการใช้ YouTube Facebook หรืออื่นๆ ในการสตรีมก็คือตรงนี้เลยนะคะ สร้างรายได้แบบทันทีเลยคือใครถูกใจคลิปของเราเขาสามารถที่จะให้ทิปนะคะโอนเงินได้เลยเป็นเหรียญนะคะ ผ่านเป็น PTX นะคะ ผ่าน MetaMask นั่นเอง มีลูกเล่นนะคะ มีสติกเกอร์ มีแบชมี GIF ต่างๆ แชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่น ๆ ได้ อันนี้เราสามารถที่จะทำได้แล้ว มีการอัปเดตหมวดหมู่ย่อยเยอะแยะมากมายเลยใน Pandojo นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในเฟสข้างหน้าก็คือการทำการไลฟ์สดแบบสมบูรณ์แบบเลยนะคะในมือถือ ตอนนี้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วก็คือมี guest mode นั่นเอง คือไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนผูกกับ MetaMask นะคะ สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลด Pandojo ปุ๊บ แล้วก็กดว่าเป็น guest แล้วก็เข้าชมได้เลยนะคะ ไม่ต้องล็อกอินใดๆทั้งสิ้น วิดีโอแนวตั้งแนวนอนที่จะสมบูรณ์แบบจะมาในเฟสที่ 3 และการตัดต่อวิดีโอในตัวด้วย ก็จะมาในเฟสที่ 3 นะคะ เราก็จะเข้าไปดูกันสักนิดนึงว่า ตัว นี่นะคะ Pandojo โอเค เราก็จะโชว์ว่านี่คือแอปพลิเคชัน Pandojo ของจริงนะคะ ท่านสามารถที่จะเข้าไปได้ทั้งที่มือถือแล้วก็ web version อันนี้เนื่องจาก Zoom นะคะ ก็จะต่อให้ดูจาก web version อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นช่องของลาล่าเองเนี่ยยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราก็อัปโหลดวิดีโอเข้าไป แบบนี้นะคะ
โฉมเวทีการประกวดระดับโลก Miss Wellness World Thailand ครั้งสำคัญกับการเฟ้นหาสาวงามทั่วประเทศให้สวยสร้างสุข เพื่อสร้างปรากฏการณ์ใหม่ปักหมุดประเทศไทยให้เป็นเมืองหลวงด้าน wellness โลก รับชมพร้อมกันทั่วประเทศทางช่องวัน 31 เวลา 4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ส่งตรงจากโรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศในวันอังคารที่ 30 พฤษภาคม 2566
โอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะว่านี่คือแอปพลิเคชัน Pandojo ที่ท่านเนี่ยสามารถที่จะสร้างช่องของท่านได้หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ ท่านก็จะมีปุ่มให้เลือกว่าท่านต้องการที่จะไลฟ์ต้องการอัปโหลดวิดีโอ หรือว่าต้องการที่จะทำตารางการ stream เพื่อให้คนอื่นรู้ว่าเดี๋ยวท่านจะ stream แล้วนะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปหมวดต่อไปก็จะเป็นหมวดที่แบบท่านสามารถที่จะเลือกติดตามคนต่างๆได้นะคะ ติดตามคนนู้นคนนี้คนนั้นเนี่ยเพื่อที่เราจะ support ชุมชนซึ่งกันและกัน explore เข้าไปดูว่าโอ้ตอนนี้วิดีโอล่าสุดที่มีคนอัพมีอะไรบ้างเนี่ยนะคะ popular ที่สุดมีอะไรบ้างหรือว่าใครเขากำลังไลฟ์อยู่นี่อย่างนี้เป็นต้นอ่ะก็ไม่มีอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถเข้าไปดูได้ แล้วก็ไปดูซิมีหมวดหมู่อะไรมากมายให้กับเรานี่ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะ นี่ก็คือหน้าตาของแอปพลิเคชัน Pandojo นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแอปพลิเคชันตัวที่ 2 ของเราชื่อว่า Tutor X นะคะ Tutor X เนี่ยก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อการเรียนรู้ที่ไม่มีขีดจำกัด โดยการใช้บล็อกเชน Streaming Platform ของเราเป็นพื้นฐานทุกท่านเป็นเจ้าของทุกครั้งที่มีคนใช้ Tutor X ท่านจะได้รับรายได้ ทุกครั้งที่มีคนใช้ Pandojo ท่านก็จะได้รับรายได้นั่นเอง นี่คือ Tutor X นะคะ จริงๆอาจจะมีการเปลี่ยนชื่อก็ได้นะคะ แต่เป็นชื่อที่เราตั้งขึ้นมาก่อนเพื่อให้เราได้ทราบว่าเป็นแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนออนไลน์นั่นเองนะคะ เรามุ่งมั่นในการใช้เทคโนโลยีเพื่อทำให้คนสามารถเข้าถึงการศึกษาได้นะคะ โดยใช้บล็อกเชนเข้ามาขับเคลื่อนแพลตฟอร์มเพื่ออะไรเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาหรือสถาบันการศึกษานะคะ ไม่ถูกจำกัดในด้านการศึกษาอีกต่อไป ไม่ถูกจำกัดด้วยสถานที่เรียนรู้ที่ไหนก็ได้เรียนรู้ตลอดชีพ สามารถเลือกหลักสูตรได้มีโอกาสในการเรียนรู้ออนไลน์จากมหาวิทยาลัยต่างๆ บางทีเราแบบอยากจะเรียนวิชานั้นวิชานี้ในมหาวิทยาลัยนู้นนี้นั้น แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปเรียนเขาอาจจะมีการเปิดนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์ในวิชาต่างๆ ก็มีหลายมหาวิทยาลัยที่ตอบรับนะคะ ว่านี้น่าสนใจมากเลยเพราะว่าเขาสามารถที่จะเปิดคลาสเรียนออนไลน์ให้คนต่างๆ ที่ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นนักศึกษาอย่างเดียว แต่เป็นบุคคลทั่วไปสามารถที่จะเข้ามาเรียนได้ด้วยจึงทำให้ สถาบันการศึกษาต่างๆนะคะ สามารถที่จะสร้างช่องของตัวเองได้ สร้างเนื้อหาสร้างหลักสูตรของตัวเองและสร้างรายได้บนช่องของตัวเองได้ นั่นเองสามารถนำเทปบันทึกเนื้อหาที่เราเคยสอนเอาไว้นะคะ มาขึ้นอยู่ใน Tutor X ของเราได้ จุดเด่นเลยก็คือเราจะมอบประสบการณ์ลื่นไหลไม่มีสะดุดขณะที่เรียนนั่นเอง โดยที่ไม่ได้จำเป็นต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตความเร็วที่แบบต้องแบบเร็วมากสูงมากถึงจะเรียนได้เท่านั้นไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าซอฟต์แวร์นี้ก็มีแบบพื้นแบบเป็นเขาเรียก light นะคะ มีความเบาคือไม่หนักใช้งานง่ายไม่ได้ต้องใช้ความเร็วอินเทอร์เน็ตสูง นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถที่จะเข้ามาชมเข้ามาเรียนเข้ามาสอนได้แบบลื่นไหลไม่มีสะดุดนั่นเอง ตอนนี้เรากำลังพัฒนาคือกล้องหลายมุมสำหรับผู้สอนผู้เรียนเพื่อยกระดับประสบการณ์ให้มันเป็นห้องเรียนเสมือนจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ มีการจัดบริหารจัดการชั้นเรียนออนไลน์ ตรงนี้จะมีchannel สำหรับแอดมิน มีการบริหารการเรียนการสอนการสอบสอบออนไลน์นะคะ random ข้อสอบอะไรทำนองแบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็มีdashboard ของการติดดูภาพรวมได้ มีสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูกันซิว่าเออของจริงเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะสำหรับแอปพลิเคชันนี้ เดี๋ยวเราก็จะโชว์ให้ดูนะคะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะอันนี้ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนี่เลยนะคะ นี่คือโฉมหน้าของแอปพลิเคชันที่เรากำลังทดสอบอยู่นะคะ Tutor X นั่นเอง เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูdashboard ได้ว่าโอ้ตอนนี้นะคะมีผู้สอนกี่คนแล้วที่เข้ามาในระบบ มีนักเรียนกี่คนแล้วเข้ามาในระบบนะคะ มีคอร์สกี่คอร์ส มี session กี่ session อันนี้ก็จะเป็นภาพของ dashboard นะคะ เห็นไหมคะหน้าตามันเนี่ยใช้งานง่ายๆ เลยดูง่ายๆ อันนี้นะคะ ถ้าคุณเข้ามาตอนนี้มีแอดมินอยู่กี่คนละนี่ในการที่เข้ามาอยู่ในบทบาทแอดมิน มีครูกี่คนที่เข้ามาในระบบละนะคะ สามารถที่จะดูได้หมดเลย มีนักเรียนเข้ามากี่คนละในระบบแบบนี้เป็นต้นนะคะ เราก็สามารถที่จะกำหนดได้ว่าบทบาทของแอดมินทำอะไร บทบาทครูทำอะไร บทบาทนักเรียนทำอะไรนะคะ แล้วก็จะมีcategory ต่างๆ ในการเรียนด้วยนะคะ มีการบริหารการศึกษาได้ นะคะ มีการขึ้น banner นะคะ ว่าจะสอนวิชาอะไร ให้คนสามารถที่จะเข้าไปเห็นได้ง่าย ๆ มีการส่งคำเตือนไปยังผู้เรียนนะคะ จะส่งถึงใครว่าเออก็จะกำลังจะถึงคอร์สของคุณแล้วนะก็ให้เข้ามาเรียนได้แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแบบ ฝั่งทางผู้ใช้งานนะคะ ก็จะมีสามารถที่จะเข้ามาดูได้เช่นเดียวกันนี่ยกตัวอย่างเช่น เราเข้ามาใช่ไหมคะ แล้วเราเข้ามาใน dashboard เนี่ยดูซิมี session อะไรบ้าง ลาล่าเรียนอะไรไปแล้วบ้าง session ที่กำลังจะเกิดมีอะไรบ้างแบบนี้เป็นต้นนะคะ ปฏิทิน calendar นี่เข้าไปดูซิเรียนเมื่อไหร่สอบเมื่อไหร่เราก็ลงตารางของเราเอาไว้ หรือเขาจะมีกิจกรรมอะไร นะคะอันนี้ในส่วนของครูนะคะ ในส่วนของครูเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างคอร์สขึ้นมาได้ อยากจะสร้างคอร์สอะไรวิชาอะไรเกี่ยวกับอะไร แล้วก็ส่งไป approve ให้มหาวิทยาลัยหรือสถาบันการศึกษา หรือว่าแอดมินเนี่ย approve นะคะให้ผ่านก่อนไม่ใช่แบบโอ้ใครก็ไม่รู้สร้างวิชาอะไรก็ไม่รู้ดูไม่จืดเลยนะคะไม่เป็นประโยชน์ต่อแบบไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยกับไม่สามารถที่จะผ่าน Tutor X ไปได้เพราะมีคนตรวจสอบก่อนที่จะ approve ให้สามารถเปิดชั้นเรียนได้นั่นเองนะคะลงตาราง schedule ได้นะคะแล้วก็อันนี้นะคะก็เริ่มเปิดแล้วก็คือตรงนี้สำหรับข้อสอบนะคะคุณครูก็แบบมาทำข้อสอบเมื่อกี้นะคะโอ้นี่เลยนะคะอาจารย์ลาล่านะคะก็ทำข้อสอบเมื่อกี้ก็เลยลองแบบเราทำข้อสอบชุด Decentralized Platform นะคะก็มีใส่คำถามเข้าไปนะคะว่าข้อใดไม่ใช่ระบบ centralized อย่างเงี้ยนะคะก็ใส่เข้าไปต้นทุนสูงมีแล้วก็ใส่คำตอบเอาไว้ปุ๊บ อย่างนี้เป็นต้นนะคะเราก็จะทำข้อสอบของเราแล้วเดี๋ยวนักเรียนเข้ามาก็เลือกสอบวิชานี้มีกี่คะแนนมีกี่อะไรเป็นต้นนะคะระบบก็กำลังพัฒนาในส่วนของข้อสอบอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเกือบจะครบลูปแล้วนะคะเกือบจะครบวงจรละแล้วก็เดี๋ยวปรับหน้าตา interface ให้ดีขึ้นเพราะว่าการใช้งานนี้ก็คือแบบง่ายจริงๆนะคะแล้วเข้ามาทดสอบร่วมใช้กับน้องโอปอนะคะที่เข้ามาช่วยในส่วนของ Tutor X ในการ present ตามมหาวิทยาลัยต่างๆนั่นเองก็รู้สึกว่าโอ้ขนาดเราแบบว่าไม่ได้เป็นอาจารย์นะคะแต่ว่า เข้ามาทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บกดดูฟังก์ชันต่างๆก็รู้สึกว่าถูกใจมากเพราะว่ามันใช้งานง่ายมากๆเลยแล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่า ต่อไปเนี่ยใครๆก็ตามอยากสอนก็ต้องสอนได้อย่างเช่นท่านอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะท่านอยากจะสอนหนังสืออย่างเช่นวิชาปลูกต้นไม้วิชาเลี้ยงสัตว์วิชาทำอาหารท่านก็สามารถที่จะเปิดห้องเรียน Tutor X ได้เพราะว่ามันใช้งานง่ายนั่นเองแล้วท่านก็เลือกได้ว่าจะสอนแบบอัปโหลดวิดีโอหรือจะสอนแบบไลฟ์สดนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าแพลตฟอร์มทั้งหมดของเราที่เราสร้างขึ้นมาที่เรียกว่า dApps Decentralized Application เนี่ยเราสร้างขึ้นมาสำหรับการ stream นะคะท่านสามารถที่จะไลฟ์สดได้เลยในการเรียนการสอนนี่ก็คือบทรวมภาพรวมสรุปของ Tutor X นะคะว่าเป็นแอปพลิเคชันที่จะใช้บล็อกเชนเข้ามาช่วยขับเคลื่อนทำให้ คนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงการเรียนการสอนได้ง่ายมีคนร่วมเป็นเจ้าของแอปพลิเคชันนี้และสร้างรายได้ได้ผ่านรูปแบบการใช้สกุลเงิน Digital PTX Pando Token นั่นเองและสามารถที่จะชำระการเรียนการสอนคอร์สต่างๆได้ด้วย PTX นั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านสะสม PTX นะคะสามารถที่จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาสำหรับการเรียนในอนาคตเมื่อมีคนเปิดคอร์สต่างๆได้นี่เนี่ยตื่นเต้นมากนะคะนี่คือความคืบหน้าของแอปพลิเคชัน2แอปพลิเคชันที่เปิดให้ดูไปแล้วก็คือ Pandojo แล้วก็ Tutor X นั่นเองส่วนที่กำลังทำอยู่ก็คือแอปพลิเคชันชื่อว่า Viso เป็นแอป All in one ที่สามารถทำได้หลายอย่างมากยกตัวอย่างเช่นการจัดคอนเสิร์ตการผูกพ่วงกับ Wallet เปิดให้จองตั๋วได้ในระบบนะคะคือแบบครบชุดเลยสำหรับแบบเราจะจัดอีเวนต์ขึ้นมาในมือถือของเราเนี่ยแบบครบชุดเลยนะคะ 360 องศา VR เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับระบบต่างๆได้นะคะ อันนี้น่าสนใจมากจริงๆ รวมทั้งเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ส่งข้อความถึงกันได้ต่อไป ตอนนี้ทุกวันนี้นะคะลาล่าตื่นมาก็เช็ค Line WeChat WhatsApp แล้วก็มีอย่างอื่นๆอีกนะคะ เพราะว่าแต่ละประเทศมันใช้ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ เราก็contact คนต่างๆทั่วโลก เพราะแต่ละประเทศก็จะใช้ไม่เหมือนกัน ไม่ได้ใช้ไลน์อย่างเดียวเหมือนอย่างเราอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เอาเราก็เช็ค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 ไปเดี๋ยวนี้ท่านก็มี Telegram Discord เพิ่มขึ้นมาที่เราจะต้องเช็คเพิ่มด้วยแบบนี้เป็นต้นนะคะ และเมื่อทุกคนใช้แอปพลิเคชันของเราส่งข้อความถึงการพูดคุยกัน ผู้ที่เป็นเจ้าของแอปพลิเคชันคือเราทุกคนก็จะได้รับเหรียญนั่นเองในการช่วยเขาในการส่งสัญญาณภาพและเสียงนะคะ นี่คือความแบบสร้างรายได้ของเราตลอดเวลาเมื่อเราเข้ามาเป็น node ใน Pando Project ของเรานะคะ ส่วนปีข้างหน้านะคะก็จะมีการสร้างแอปพลิเคชันชื่อว่า Show Us แล้วก็ Pando Go Show Us จะเป็นแพลตฟอร์มคลิปสั้นนะคะ แต่ไม่ได้แบบเป็นคลิปสั้นที่แบบเอาไว้ทำตลกหรือร้องหรือเต้นอะไรแบบนี้ธรรมดาเท่านั้น เรามีเป้าหมายอย่างหนึ่งที่แบบโดดเด่นและแตกต่างมากๆเลย คือเราจะใช้ปฏิวัติอุตสาหกรรมการสมัครงานนะคะ การสมัครงานผ่านรูปแบบ Show Us เนี่ยท่านจะต้องแสดงความรู้ความสามารถทักษะแล้วก็พูดว่าทำไมท่านต้องได้งานนี้เหมือนการไป pitch งานเลยนะคะ ว่าแบบทำไมท่านเหมาะสมที่จะเข้าไปทำงานที่นี่ present portfolio ของท่าน คนสมัครงานก็happy ได้ present ตัวเองเต็มที่ คนรับสมัครงานก็happy เพราะว่ามันตรงปก ส่วนพวกเราที่เป็นเจ้าของแอปพลิเคชันเราก็happy เพราะว่าเราได้ส่งเสริมให้คนเนี่ยได้สมัครงานได้มีงานทำและเราก็ยังมีรายได้ด้วยผ่านการที่เราช่วยเขาในการ stream ระหว่างที่เขาสมัครงานนั่นเองนะคะน่าภูมิใจและน่าตื่นเต้นมาก ๆ นะคะ ต่อไป PandoGo แอปพลิเคชันที่จะเสร็จตัวสุดท้ายในปีหน้าเลยนะคะ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันถ้านึกถึงเทียบปัจจุบันก็อาจจะเป็น Netflix HBO Disney อย่างเงี้ยเป็นต้นสมมุติเฉยๆนะคะว่าเป็นช่องที่เกี่ยวกับการบันเทิงใช้ภาพยนตร์สั้น แล้วก็สารคดีแต่เราไฮไลท์เราเน้นเรื่องของสารคดีและภาพยนตร์จากท้องถิ่นนะคะ สมมุติว่าหนังดีมีคุณภาพแต่ทุนน้อยเอามาฉายที่เราได้เลยเนี่ยเราก็จะสร้างขึ้นมาลองคิดดูนะคะว่าแบบเราจะกลายเป็นช่องฮิตของคนที่แบบเป็นทางเลือกของการชมภาพยนตร์ เพราะมันจะมีหนังดีๆ แบบเยอะมากเลยในประเทศไทยเป็นต้นและประเทศอื่นๆด้วยนะคะ แล้วก็เอามารวมกันอยู่ที่ช่อง PandoGo ถ้าลองคิดดูนะคะ ว่าคนหนึ่งคนไม่ได้ดูหนังแค่แบบ 3 นาที 5 นาทีนะคะ ดูหนัง 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงครึ่ง แบบนี้เป็นต้นมาฉายกันที่นี่แบบถูกต้องเลยนะคะ นี่ก็คือช่อง PandoGo ที่จะเกิดขึ้นและท่านก็เป็นเจ้าของนั่นเองนะคะ ส่วนอันนี้นะคะที่กำลังทำอยู่เลยก็คือ Pando Store Pando Store นี่ก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆคล้ายๆ Lazada Shopee Amazon แบบนี้นะคะ แต่ว่ามันเป็น Blockchain Power Web3 Marketplace โอ้โห มันคืออะไรเนี่ย ชื่อยาวจังเลย with Crypto Based Payment นะคะ โดยสรุปก็คือมันเป็น Market มันเป็นมา ตลาดขายของออนไลน์ที่ใช้บล็อกเชนเข้ามาขับเคลื่อน และสามารถจ่ายได้ด้วยคริปโตแปลเป็นภาษาไทยได้ แบบนี้นั่นเองนะคะ เราตื่นเต้นจริงๆ เพราะว่า ถ้าเราทำสำเร็จก่อนนะคะณตอนนี้เนี่ยเราก็จะเป็นเจ้าแรก ๆของโลกเลยที่แบบใครก็ตามมีเหรียญคริปโตจากทั่วโลก คนมีคริปโตเยอะมาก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 ใช้คำนี้ก็แล้วกันนะคะ ดูจากงาน World Blockchain Summit เขาบอกว่ามันมหาศาลมาก คนที่มีเงินสกุลคริปโตจากทั่วโลกจะดีสักแค่ไหน ถ้ามีตลาดออนไลน์นะคะ Marketplace ที่เขาสามารถจะใช้คริปโตในการช้อปปิ้งซื้อของได้ มันจะดีสุดๆไปเลย และที่สำคัญก็คือว่าคนไทยเราเองเรามีสินค้ามากมายรวมถึงตัวทุกท่านด้วยใช่ไหมคะ ท่านสามารถที่จะขายของของท่านเนี่ยบนแพลตฟอร์มของท่านเองโอ้มันเท่สุดๆเลยเป็นเจ้าของตลาดเอง ขายของเองนะคะ สะสมเหรียญ PTX ของเราเองพอไปถึงจุดนั้นนะคะ ที่แพลตฟอร์มนี้มันเกิดขึ้นสิ่งที่จะตามมาก็คือว่ามันจะมีความต้องการของการใช้ PTX เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ มูลค่าของ PTX มันก็จะเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องตกใจว่าโอ้ทำไมแบบ PTX มูลค่ามันแบบไม่โตสักทีหรือว่าได้น้อยจังเลยเพราะอะไร เพราะว่าแอปพลิเคชันมันยังไม่เกิด เพราะว่าเรายังไม่ได้ run แอปพลิเคชันอย่างเต็มที่คนยังไม่ได้กระโดดเข้ามาใช้แอปพลิเคชันอย่างเต็มที่แอปพลิเคชันจะส่งผลให้มีความต้องการเกิด demand เกิดขึ้นนะคะ demand supply สอดคล้องกันเมื่อมี demand เกิดขึ้นมีคนต้องการเหรียญเยอะแน่นอนมูลค่าเหรียญมันก็จะเพิ่มขึ้นในท้องตลาดนั่นเอง นะคะนี่ก็คือหน้าตาแบบภาพรวมคร่าวๆที่เรากำลังทำอยู่สำหรับ Pando Store นะคะก็อาจจะมีสิทธิพิเศษถ้าใช้ PTX ซื้อได้รับส่วนลดอะไรแบบนี้เราก็จะมีการทำเกิดขึ้น เป็นการช้อปปิ้งแบบ 24 ชั่วโมง non stop เลยไม่ต้องรอ 11 11 10 10 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือช็อปมันได้ทุกวันทุกเวลาเลยนี่คือภาพรวมแอปพลิเคชันทั้งหมดยังเหลือ NFT อีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่ง NFT แบบใกล้คลอดแล้วนะคะ อาจจะเหลือเวลาอีกสัก น่าจะ 1 เดือนถึง 2 เดือน เพราะตอนนั้นเขาบอกว่า 3 เดือนนะคะ1-2 เดือนข้างหน้าเนี่ย NFT แพลตฟอร์มจะเกิดขึ้นเมื่อ NFT แพลตฟอร์มเกิดขึ้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือจะมีคนมาสร้าง NFT มากมาย ผ่านทางเว็บไซต์ของเราที่เป็น NFT จาก chain ของ Pando Project เองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีอีกแพลตฟอร์มหนึ่งเกิดขึ้นนั่นเอง ตอนนี้เราก็ดีลไปล่วงหน้าแล้วกับหน่วยงานแล้วก็องค์กรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นททท แล้วก็มหาวิทยาลัยที่มีความต้องการที่จะทำ NFT นะคะ ว่าเราเนี่ยเกือบจะพร้อมแล้วนะ แต่ว่าขอเวลาอีกแป๊บเดียวแล้วก็คือกินพื้นที่ในตลาดเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำงานล่วงหน้าแบบนี้ตอนนี้นะคะ Pando Project ของเราก็ Go Global ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยการลง article ใน สื่อดังต่างๆ จากทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Yahoo Finance Morning Star นะคะ Digital Journal แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ Bloomberg นั่นเองนะคะ นี่เราก็ไปแบบลง article เยอะแยะมากมายเลย รวมถึงการส่งบทความไปลงในข่าวสาร PR ต่างๆนะคะ บนสื่อต่างๆ ทั่วโลก อันนี้ก็คือส่งไปหมดเลย เพื่อที่จะให้เกิดการรับรู้เนี่ยนะคะ ส่งไปหมดเลยรายชื่อต่างๆ ที่เห็นนี้ เพื่อให้เกิดการรับรู้คนเห็นคำว่า Pando Project เห็น Pando Lab เห็นคำว่า Pandosof เห็นชื่อแอปพลิเคชันต่างๆของเราแล้วก็เห็นเหรียญของเราด้วยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็อยากจะสรุปทั้งหมดเลยนะคะว่าตอนนี้เรากำลังจะอยู่ในธุรกิจที่มันสามารถที่จะ scale up ได้ อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้เชิญชวนผู้ที่ท่านรู้จักและปรารถนาดีเข้ามาร่วมในชุมชนของเราใน Pando Project ของเราสำหรับท่านที่เข้ามาฟังวันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ท่านสามารถรีบกระโดดเข้ามาร่วมในโปรเจกต์ของเราติดต่อผู้ที่เชิญท่านมาในวันนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าโอกาสของการเติบโตของธุรกิจของเรา ไม่ว่าจะเป็นแบบใครจะเอาแอปพลิเคชันมาใช้งานบนบล็อกเชนของเราทำให้ได้ เราจะพัฒนาบล็อกเชนขึ้นมาใหม่ให้เขา ใครก็ตามแต่เราสามารถทำให้ได้ เราสามารถพัฒนาแอปพลิเคชันใหม่ ๆ ให้กับผู้คนได้ที่ต้องการให้เราทำให้ ต้องการให้เราสร้างคริปโตสกุลใหม่ก็ได้ หรือจะใช้คริปโตของเราเลยก็ได้ สุดท้ายเลยเราจะเป็น blockchain solution นะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ และเป็นผู้ที่แก้ไขปัญหาในด้านบล็อกเชน เพราะฉะนั้นนี่ก็คือธุรกิจที่มันน่าสนใจมากๆ ดังนั้นวันนี้นะคะ ให้ท่านเนี่ยได้ตัดสินใจเลือกว่าท่านจะมาเล่นในบทบาทไหน เลือกบทบาทของท่าน choose your role วันนี้ท่านจะเข้ามาเป็นผู้ถือโหนดนะคะราเมตอนทั้ง 4 ประเภท ไม่ว่าจะเป็นราเมตอน Mobile Lite Lite S Pro แล้วก็ Enterprise เลือกโหนดของท่านเลยนะคะ เมื่อท่านเข้ามาเป็นโหนดใดโหนดหนึ่ง ท่านเป็นเจ้าของทั้งโปรเจกต์มีส่วนร่วมในการกระจายสัญญาณแชร์ทรัพยากรของท่าน อุปกรณ์ของท่าน มือถือคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ของท่าน และรับรายได้ไปกับการ stream นะคะ หรือท่านจะเป็น token holder นะคะ ก็คือว่าถือเหรียญเอาไว้นะคะ อยากจะแบบซื้อเหรียญเอาไว้เก็บสะสมเหรียญเอาไว้ในครอบครองก็สามารถที่จะทำได้ หรือท่านอยากจะเป็น content creator อยากจะสร้างคอนเทนต์ในแพลตฟอร์มต่างๆของเรา สามารถที่จะเข้าได้ใช้ได้เลย อันนี้คือทุกคนได้หมดเลยนะคะ ทุกคนใครก็ได้นะคะ หรือท่านจะมาลงโฆษณา ตรงนี้ท่านอาจจะเป็นแบบเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ อยากมาลงโฆษณา ลงแบรนด์ของท่าน Product ของท่านในแอปพลิเคชันของเราก็สามารถที่จะทำได้ หรือท่านเป็น developer เป็นนักพัฒนา เป็น engineer นะคะ อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้าง dApps ใหม่ๆ สร้างแพลตฟอร์มใหม่ๆ หรือจะเข้ามาร่วมส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะ ในการพัฒนาใน Ecosystem ของเราท่านติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะอยากเข้ามาเป็น Partnership เกิดความร่วมมือกันกับเราในด้านต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้อาจจะเป็นหน่วยงานองค์กรต่างๆ ที่จะเข้ามา เป็น partner ร่วมกันกับเรา เพราะฉะนั้นนะคะ นี่ก็คือ choose your role วันนี้สิ่งที่ท่านได้ยินได้ฟังทั้งหมดท่านตัดสินใจว่าท่านจะเข้ามามีบทบาทใน ใดใน Pando Project นะคะ อยู่ที่ท่านตัดสินใจเลือกในวันนี้ เหมือนกับคลิปวิดีโอของเราที่ได้พูดว่าเราอาจจะเคยพลาดการซื้อหุ้นในตอนที่เข้า IPO ใหม่ๆของหลายบริษัทนะคะ แต่ตอนนี้ Pando Project อยู่ตรงหน้าท่านแล้ว ภายใต้ PTX ที่ราคาดีที่สุดในรอบปี ณ ปัจจุบันนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านเนี่ยเข้ามาครอบครอง PTX เข้ามาเป็นโหนด และก็ร่วมกันในการทดสอบแอปพลิเคชันของเรานะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ